โอ้ก็แม่นมีผู้เอา นี่ก็ข้ามมูลออกมา ตามมากัดนี่ น้ำตื้นๆ ไล่ปลาคอไงอึกอักอึกอักเลย
พ่อ
โอ้แต่ไล่ปลาคอไงดีใช่ปะ เอาอันนี้ไปทุนนอกไป เอาคนใหญ่กว่าหน่อย
เอา
ฮะ
ขวดใหญ่แล้ว
อ๋อเสื้อคนนี้ขวดอันนั้นใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้กัน
<laughs> เอานี่ขวดลิตรครึ่งก็จะเอาลิตรครึ่งมาเหรอ
มา เก็บบ่กินเหล้า โอ้เอาคู่ที่นี่ เอาค้างคุณก้อนเนาะ
ฮะ ต้องขังกันตัวก่อนจะขึ้นไป
ที่ตอนอันเฮ็ดคนสุดท้ายที่
นี่มาแบกนี่
เอา ส่วนเขาน้ำแบกไปน้ำแหละ
มาลุงหำ
เดี๋ยวขึ้นคนนี้กัน
ขึ้นขางติดขางเด้อบิดเอวเอวว่าสูเด้
ตัวนี้มันเป็น
พี่ ข้าของเจ้าเหรอ
เออมันต้องเป็นไร่ย่างสั่นล่ะ
ฮะ เออ
อาด ยังมาคักมาเนี่ยจ้ะ
มันน้ำใสครับ
ไอ้ยังไรปะ มัน
แกนี่บ่ แกเจ้าบ้าน เอาเสื้อให้เจ้ายืนนี่เสื้อนั่น
เออ
มันหอดใส่เอาเสื้อนั่นเลย
โอ้ยจะสุดคุณเนี่ย
เอาเลย เอาจับข้างหลังคุณขึ้นเลยครับเด้อ
อ๋อหนาวเถอะ
ที่คอยเยอะ ถ้าเป็นบนกลางให้นะ
เฮ็ดแบบมัน
บ่
เฮ็ดแบบผู้ชายเฮ็ดว่าสันดัด
เอาแต่ก็ตำได้
โอ้ยจะตั้มเลย
หมูผ่าพื้นใหญ่ดีดิ
ยังเหลือ
ถ้าแม่นเยื่อนเพิ่นเต็มหวยแล้ว ที่ผู้ชายเฮ็ดผาผืนหน่อยไหม โดดความผาก็มีไหม
พอได้ลุงหำแบกจน
ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ของหำญี่ปุ่น
ผักบุ้งสำลีบาดลุงหำเลยฮะเที่ยผักบุ้งเลย
เพื่อพักบุญมันก็ดี
ต้องใส่มีดใส่เกี้ยวนะ
โอ้เกียยังอยู่ตัวนี้แข็ง
ที่ดูที่เสียนบ่มีเอาลงหลัก มันเอามาสั่งน้ำหนักใส่กันสิได้พื้นหน่อยมาอยู่ จะพื้นใดเป็นพื้นใดเนาะ
กำลังจิตขึ้น กำลังจิตขึ้นเขาปัญหากัน
เนี่ย
นี่ยัง
โยมพระอีตัวหนึ่ง
เพื่อได้ห้าม
น้องไหว
หมูไฟยุ่มไปเอาว่าฉันมิตรป่า
เจ้าทิน
ได้หลายเสียเหรอเขาเลยห้าม
เหาะบ่
บ่แล้วเอาจังซี่เลย
บ่แล้วโจมเขาอีกโจกเมื่อคืนนี่เอาลงหางใจมันเค็งเด้อ
ฮะ
เลาะที่ดินเลย
โอ้อันซุ่มมันเขาหวงบ่อยู่หั่นเอาเจ้าหวงเฮ็ดหยังโจมผักซื่อ โอ้
เด้อ
เอาโจมผักขึ้นตัวแต่เล็กน้อยผักเขียวสิก็เต็มหนองนั่นสิ
พัดตัวนี้ดิ
ฮะ ดึงขาวใต้ไหมพ่อ
อย่าไปเห็นสั้นแม่ทัดเขามาเรื่อยๆแม่ทัด
อย่าไปดึงเขาจะไปจอบเขาว่าต้องไปต้อมเขา
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
มันสิยุ่ม
มัน
มันต้องจับขาวเทิงไว้ดิ
ทัด อย่าไปจับถ้าได้ไปจับไปจับไปเท่าลุงหำผุนเร็วๆจับไปเท่าลุงหำผุนแม่
เนี่ย
จับจังได๋
อย่าย่างมานี่ไปดึงคางพุ่นแม่
ดึงขาวใต้บ่
โอ้ยดึงขาวทั้งไปหาลุงหำแม่ให้มันตกขึ้น
ไม่ต้องยุ่มไว้กลางๆเนี่ยไม่ต้องยุ่ม
ดึงไปเลยลุงหำดึงไปเจ้า ดึงไป
ปล่อยเลยผัดปล่อยเลย
ไปเลยบ่
ปล่อยเลย
ไม่ต้องให้มันเบียน
ดึงขาวใต้ตึงๆมาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปขึ้นในจริงเนี่ย
ขาวใต้คันได
เอาทั้งแทบคือบ่ปีนนี่ขึ้นให้แน่วะ
เนี่ย
เอาก็ปีนให้กับสิปีนให้เมื่อกี้ เจ้าของว่าปีนเอง
จังไหนอีก
นี่ไหม
เห็นบ่
อันนี้ก็ทำได้อยู่ดิทางนี้
ดึงออกมาครับ
เสร็จแล้ว นั่นแหละเขานี่บอกขาเทิง
นี่ละนี่ละ โอ้ ไปยังไง นี่ละไล่หูนมาเลย
อันตัวกลางนี้ละ มองกลางมันนี่ละเดี๋ยวนี้
กลางมันก็ดึงเขามาตัว
ดึงไตเลยพ่อบัดนี้
ยังขึ้นไป ลงเปิดเปิดที่ทั้งหัวคน
เอาดึงมาเด้อ นี่หาดึงเชียงเลยเจ้า
บอกก็คอยดึงเก่ง เจ้าเก่งบ่
เชียงละ แล้วก็เหยียบไปสบาย แหวกออกไปลูกหำ
โอ้ขาคือบ่ลง
คือได เป็นน้ำป่าเขาบ่ลงบ่
ขาเจ้าคือบ่ดึงมันจริงๆแล้ว
ทุบมาดึงส่วนเขาไต่เขามาพ่อ
โอ้มันเขา
ขาต้องเจ้านั่นจริงๆนี่
มานี่เขามาแล้วนี่
ดึงขึ้น
ม่วนที่ว่าอยู่หนองหวายอันเอาอยู่ทางใดลุงหำ เอาทางเทิงบ่คือทางใต้ไฟ
มันเทิง
อยู่ในอันเอา
เออในหนองนั่นล่ะ
ในหนองใหญ่เลย
หนองไง
เอา
คนเลยหึง ผู้คนหลอกคนเลยหึง
ผู้ใด
ผู้คนหลอกหนองไหวเห็นป่ะ
ตัวกิน
มันคุ้มเป็นซุ่มหากินบ่
อืม
เขาสิ
ให้กินขึ้น
โอ้ยจักสิหวงอิหยัง
มาห่วงจังได
เดี๋ยวอันไป เดี๋ยวมันก็เต็มอันนั้นเดี๋ยวก็บ่มีหม้องหากิน
บ่ปั่นเขาจะพูด
เอาส่วนนั้นมา
อะไร อะไรเขียนกันละ
ถึงมาตั้งหก
กบหน่อยสองตัวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
น้ำมันไง
โอ้หาปลาก็บ่ได้กินบ่ได้ต้มย้อน
เอาไปเอาน้ำมาแม่สัตว์
นี่เรียนหน้าไหม
โอ้ ขาดน้ำบ่ได้ติ
ต้องหำ นี่อยู่ดิต้องหำ
เนี่ย
นี่อยู่ดิ
อย่าง เอาก็มีแล้วเนาะเขาว่านั่นเขาสิเอาขึ้นติ
มันงิดมันงิดอย่างนี้
เฮ้อ
ไหนขั้นบ่
นี่ก็คักละกันไปคันนี่ไปนั่นรถ
แต่ว่ามันไข่ก็ปีนั้นอยู่ ปีเขาเอาปีกายนี่โอ้
โอ้ ใครก็ไปจอบอยู่เหมือนมือเหมือนเว้นอยู่นะคือบ่ตั้งนั่นนี่ จังซี่แม่ นั่งตอบมือเว้นได้เข้าบ้านซื่อๆตัว
พระเอกตัว
จอบใส่
จอบต้องคว้างนี่เนาะ
โอ้ยนี่ทำมันไงจอบสิได้บ้านนี่
บ้านว่าเขามือถ้าได้ตองงานเมื่อกี้เนาะ
ทัดจอบในทัด
เหียใส่เอามาติดจอบถ่า
สูงนี่
มันบ่อนว่า